ช่วยด้วย
เจเปโตคือช่างแกะสลักไม้ชราที่ยากจนข้นแค้นมากๆ งานแกะสลักไม้คือทั้งหมดในชีวิตของเขาที่หลงเหลืออยู่ ในวันหนึ่งได้มีคณะละครหุ่นเชิดเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อทำการเปิดแสดง แต่สำหรับชีวิตของเจเปโตนั้นเขาไม่มีเงินสักกระแดงเดียวที่จะสามารถเข้าไปดูละครไม้หุ่นเชิดได้ แต่เมื่ออยากเห็นว่าผลงานทางศิลปะที่ถ่ายทอดมาในรูปแบบของการแกะสลักไม้นั้นงดงามวิจิตราเพียงใด เมื่อคนขายตั๋วเผลอ เจเปโตจึงแอบเข้าไปส่องดูตามลูกกรงที่กักขังหุ่นไม้นั้นไว้ และก็เป็นไปตามคาด เจเปโตพิสมัยศิลปะที่จับต้องได้อย่างหุ่นเชิด ในบ่ายวันนั้นเขาจึงไปหาเพื่อนช่างไม้ที่ชื่อว่าฟิลิเจีย เพื่อขอท่อนไม้สักท่อนหนึ่งเอามาแกะสลักเป็นหุ่นเชิด เพื่อนเก่าอย่างฟิลิเจียก็เต็มใจยกท่อนไม้ท่อนใหญ่ท่อนหนึ่งให้กับเจเปโต สาเหตุนั้นไม่ได้มีอะไรมากเลย นอกจากฟิลิเจียกลัวผีสิงที่อยู่ในท่อนไม้นั้น ในคืนนั้นเจเปโตที่กำลังนั่งแกะสลักท่อนไม้ เขาก็สังเกตได้ว่าท่อนไม้มันมีหัวใจที่กำลังเต้นตุบๆฝังอยู่ในเนื้อไม้ เมื่อเห็นแบบนั้นเจเปโตจึงรีบสร้างปากเพื่อให้หุ่นไม้ได้พูด สร้างหูเพื่อให้หุ่นไม้ได้ยินเสียงเรียกของเขา สร้างตาเพื่อให้หุ่นไม้ได้เห็นถึงพ่อผู้ให้กำเนิด เมื่อเป็นไปตามปรารถนา เจเปโตถามหุ่นไม้นั้นว่า ได้ยินเสียงพ่อไหมลูก ลองพูดคำว่าพ่อ เรียกพ่อจ๋าสิลูก เจเปโตย้ำประโยคนี้อยู่หลายครั้งจนในที่สุดหุ่นไม้ก็สามารถเรียกพ่อจ๋าตามที่เขาต้องการได้ และท้ายที่สุดช่างแกะสลักชราก็ตั้งชื่อเจ้าหุ่นไม้นี้ว่า Pinocchio เจเปโตดีใจยิ่งกว่าการที่เขาได้รับเหรียญทองทั้งหีบ เขาป่าวประกาศไปว่าณตอนนี้เขามีลูกชายแล้ว และสิ่งล้ำค่านั้นมากกว่าสมบัติใด เจเปโตรีบแกะสลักมือสร้างเท้าให้กับ Pinocchio เขาเอาผ้าปูที่นอนใบเก่าตัดเย็บเป็นชุดสีแดงให้กับลูกชายใส่ เนื่องจากไม่มีเงินแม้แต่แดงเดียวที่จะสรรหาชุดดีๆให้กับลูกชายที่เกิดมาได้เมื่อท่อนไม้ธรรมดาท่อนหนึ่งถือกำเนิดชีวิตขึ้นมาจากฝีมือของช่างไม้แกะสลักชรา สิ่งแรกที่ Pinocchio ทำไม่ได้กล่าวขอบคุณพ่อผู้ให้ชีวิต แต่เขากลับวิ่งเตลิดหายไปท่องโลกกว้างตื่นเต้นกับสิ่งแปลกใหม่ เจเปโตได้แต่วิ่งตามลูกชาย แต่เขาแก่เกินไปจึงวิ่งตาม Pinocchio ไม่ทัน เขาตามหาลูกชายไปทั่วแต่ก็ไม่พบ ส่วน Pinocchio ที่ถูกสุนัขเลี้ยงแกะไล่กัดก็หนีกลับเข้าไปหลบอยู่ในบ้าน แล้วในนั้นเขาก็ได้พบกับจิ้งหรีดพูดได้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่าๆของเจเปโตมากว่าร้อยปี ซึ่งจิ้งหรีดก็เฝ้ามองพฤติกรรมของ Pinocchio มาโดยตลอด เขาจึงเอ่ยสัจธรรมเตือน Pinocchio ด้วยความหวังดีว่า ฟังไว้นะเจ้าหุ่นไม้ Pinocchio เอ๋ย เด็กที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่เคราะห์ร้ายไม่ห่างไกลแน่แท้ ชีวิตจะมีแต่ความทุกข์ระทมแน่นอน ซึ่งเจ้าหุ่นไม้ก็ไม่ได้ฟังคำเตือนของเจ้าจิ้งหรีด พินอคกิโอที่รำคาญเสียงเจ้าจิ้งหรีด เขาจึงคว้าค้อนเหล็กขว้างใส่มันจนจิ้งหรีดเสียใจและร้องไห้ ซึ่งพินอคกิโอก็ไม่ได้สนใจมันและกลับมานั่งที่เก้าอี้เพื่อเอาเท้าผิงไฟจนเผลอหลับไป พินอคกิโอตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะเสียงเรียกของพ่อมาเคาะประตู แต่ในครั้งนี้เหมือนเคราะห์กรรมจะผันหวนคืนกลับมาสนองเขา เนื่องจากร่างทั้งตัวถูกสร้างขึ้นด้วยไม้ ซึ่งไม้กับไฟเป็นคู่ศัตรูกันทำให้เปลวเพลิงแผดเผาเท้าของพินอคกิโอจนเขาไม่สามารถที่จะเดินได้อีก พ่อผู้ชราที่ได้ยินเสียงของลูกชายร้องโอดโอย เขาลนลานรีบเข้ามาดูสภาพลูก ตอนแรกเขาตัดสินใจที่จะไม่สร้างเท้าให้ใหม่ เพราะถ้าหากลูกชายมีเท้าใหม่พินอคกิโอก็จะวิ่งหนีเขาไปอีก แม้จะใจแข็งแค่ไหนแต่เมื่อเจ้าหุ่นไม้อ้อนวอนว่า พ่อจ๋าสร้างเท้าใหม่ให้หนูได้ไหม หนูรักพ่อที่สุดในโลกเลย เมื่อได้ยินเสียงอ้อนวอนของลูกชายไม้สลัก เจเปโตก็ใจอ่อนและสร้างเท้าใหม่ให้กับพินอคกิโอ แม้เจเปโตจะเป็นช่างแกะสลักไม้และพ่อผู้ชรายากจน ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาไม่มีสิ่งใดเลย ที่เด็กคนหนึ่งควรได้มอบให้กับพินอคกิโอ แม้ในความเป็นจริงจะเป็นแบบนั้น แต่เขาก็ยังฝืนชะตาลิขิตของตัวเอง เอาเสื้อผ้าไปแลกกับตำราเรียนเพื่อมอบการศึกษาให้กับลูกชาย นั่นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่พ่อผู้ชราที่ยากจน จะมอบให้กับลูกชายได้ ในเช้าวันรุ่งขึ้นเจเปโตพาพินอคกิโอไปส่งที่โรงเรียน แต่ในระหว่างทางทั้งสองได้พบกับคณะละครหุ่นเชิด ซึ่งพินอคกิโอก็ให้ความสนใจมันเป็นพิเศษ แต่พ่อผู้ชราก็ไม่มีเงินแม้แต่แดงเดียว ที่จะสามารถพาเขาเข้าไปดูได้ ณ ตอนนี้เจเปโตเหลือเพียงแรงกายที่จะพาพินอคกิโอไปส่งที่โรงเรียน เขายืนมองลูกชายไม้แกะสลักจนสุดสายตา เมื่อเห็นว่าลูกชายเข้าไปเรียนหนังสือแล้ว เจเปโตจึงหันหลังเดินกลับบ้าน แต่เพียงไม่นานที่พ่อจากไปพินอคกิโอก็หนีออกจากโรงเรียน และเอาตำราที่พ่อต้องเอาเสื้อผ้าไปแลกมา เอาไปขายคืนให้กับร้านหนังสือร้านเดิม เพื่อเอาไปแลกเงินมาสี่เหรียญเป็นค่าเข้าไปดูละครหุ่นเชิด แต่ในระหว่างที่ละครกำลังดำเนินไปพวกหุ่นไม้ที่กำลังแสดงอยู่ ก็เห็นพินอคกิโอกำลังนั่งดูละคร เจ้าสำนักละครหุ่นเชิดที่เห็นแบบนั้นเขาจึงจับตัวพินอคกิโอไป ซึ่งเหตุการณ์เคราะห์ร้ายนี้ก็เป็นไปตามคำเตือนของเจ้าจิ้งหรีด ว่าหายนะนั้นจะมาเยือนแก่เด็กที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ในเย็นวันนั้นเจเปโตมารับลูกชายกลับบ้าน เขายืนรออยู่หน้าโรงเรียนนานมาก จนเด็กคนสุดท้ายถูกรับกลับไปพินอคกิโอก็ยังไม่ออกมาจากโรงเรียน เมื่อเขาเข้าไปถามครูก็ถูกตวาดใส่กลับมาว่า ให้ลองไปดูที่คณะละครหุ่นเชิดสิ แต่เมื่อเขาไปถึงสำนักละครหุ่นเชิดก็พบว่าทั้งคณะเดินทางออกจากเมืองไปนานแล้ว เมื่อสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตของพ่อชราถูกขโมยไป เจเปโตตั้งปณิธานกับตัวเองว่า เขาจะต้องตามหาตัวลูกชายหุ่นไม้แกะสลักของเขาให้พบ ไม่ว่าทางข้างหน้านั้นจะไกลแค่ไหน อุปสรรคขวากหนามเรียงรายเหลือนับขนา พ่อผู้ชราคนนี้ก็ต้องตามหาตัวพินอคกิโอให้พบให้ได้ ในคืนนั้นเจ้าสำนักละครหุ่นเชิดก็เตรียมจับพินอคกิโอโยนเข้าไปในกองไฟ เพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้เขาได้ย่างแกะ หุ่นไม้ตัวอื่นจึงแนะนำให้พินอคกิโอพูดอ้อนวอนให้เจ้าสำนักสงสาร ซึ่งพินอคกิโอก็ทำตามคำแนะนำนั้น พินอคกิโออ้อนวอนต่อเจ้าสำนักว่า เขาไม่อยากจะตายตอนนี้ ถ้าหากเขาตายไป พ่อชราที่ยากจนของเขาจะต้องถูกทิ้งให้เดียวดาย พินอคคิโอพูดประโยคนี้ซ้ำไปซ้ำมาจนเจ้าสำนักใจอ่อน และในเช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าสำนักตัดสินใจปล่อยตัวเขากลับคืนสู่บ้าน และได้มอบของมีค่าเพื่อให้เป็นทุนต่อชีวิตให้กับเด็กน้อยและพ่อชรา เป็นทองคำห้าเหรียญ แต่ในระหว่างทางเพื่อที่จะกลับบ้าน พินอคคิโอก็ได้พบกับเจ้าแมวและเจ้าจิ้งจอก ที่บังเอิญไปได้ยินเจ้าหนูหุ่นไม้แกะสลักพูดว่า เขามีทองคำห้าเหรียญ เมื่อเห็นหนทางที่จะหลอกล่อด้วยกลอุบาย เจ้าแมวและจิ้งจอกจึงใช้คำลวงสร้างเรื่องเกี่ยวกับทุ่งปาฏิหาริย์ ถ้าหากพินอคคิโอเอาเหรียญไปฝังไว้ที่นั่น พรวนดินรดน้ำแล้วรอเพียงอึดใจเดียว เหรียญทั้งห้าก็จะงอกเงยก่อกำเนิดเป็นต้นไม้ออกดอกกิ่งก้านสาขา เป็นทองคำเพิ่มเท่าทวีคูณ เมื่อพินอคคิโอหลงไหลเข้าไปในคำลวงลมปากของจิ้งจอกและแมว เขาหวังเพียงว่าถ้าหากมีทองคำมากขึ้นกว่าที่มีอยู่ณขณะนี้ ชีวิตของเขาและพ่อก็จะสุขสบายไปตลอด พินอคคิโอจึงตัดสินใจร่วมเดินทางไปกับแมวและจิ้งจอก แต่มีข้อแม้อยู่หนึ่งประการ แมวและจิ้งจอกจะพาพินอคคิโอไปหว่านเมล็ดพันธุ์ทองคำณทุ่งปาฏิหาริย์ในตอนรุ่งสางเท่านั้น ซึ่งก่อนหน้าพวกเขาขอแวะร้านอาหารและโรงแรมเพื่อหลับนอนก่อน เจ้าแมวและจิ้งจอกสั่งหมูเห็ดเป็ดไก่มาเต็มโต๊ะ พวกเขาหิวโซจนสวาปามตะกะตะกามกินหมดเกลี้ยง เหลือเพียงเศษกระดูกเอาไว้ให้พินอคคิโอดูไปพลางๆ และในเช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าของโรงแรมก็มาเคาะประตูเรียกให้พินอคคิโอจ่ายค่าอาหารและที่พัก ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ทำให้เด็กชายผู้ถูกสร้างจากท่อนไม้ต้องสูญเสียทองคำไปหนึ่งเหรียญ แม้พินอคคิโอจะตื่นขึ้นมาแล้วไม่พบกับเจ้าจิ้งจอกและแมว แต่เขาก็ยังหวังว่าจะได้พบกับทุ่งปาฏิหาริย์และเอาเหรียญทองที่เหลืออยู่ทั้งหมดไปปลูก ซึ่งในระหว่างทางนั้นพินอคคิโอก็ได้พบกับเจ้าจิ้งหรีดอีกครั้ง มันเอ่ยเตือนเด็กชายจากท่อนไม้ว่า จงนำทองคำที่เหลืออยู่เพียงสี่เหรียญ มุ่งตรงเดินทางกลับไปหาพ่อ ซึ่งณตอนนี้ชายชรากำลังร้องไห้เจียนจะขาดใจ เพราะเขาหาตัวเธอไม่พบ จงจำไว้นะพินอคคิโอ ถ้าหากมีคนมาบอกกับเธอว่า พวกเขาสามารถทำให้ของล้ำค่าที่มีอยู่งอกเงยเพิ่มพูนได้เพียงพริบตา คนเหล่านั้นถ้าไม่ใช่พวกประสาทหลอนวิกลจริต ก็คงเหลือเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือ นักต้มตุ๋นร้อยเร่หมื่นเล่มเกวียน และจงจำให้ขึ้นใจไว้ ว่าเด็กคนไหนที่ทำอะไรไม่ยั้งคิดไม่ช้าก็เร็ว โศกาและอาดูลพลันปรากฏ เมื่อพินอคคิโอได้ฟังแบบนั้นเขาไม่ได้สนใจคำเตือนของจิ้งหรีดผู้หวังดี เขากลับตอบกลับเพียงประโยคสั้นๆแต่เจ็บสะท้านทรวงว่า หุบปากซะ เจ้าจิ้งหรีดได้เพียงแต่ภาวนา ขอสวรรค์โปรดส่องสว่างนำทางให้เด็กน้อยผู้โง่เขลา รอดพ้นจากมือสังหารในคืนนี้ ซึ่งก็เหมือนคำเตือนเมื่อครั้งก่อนมันบังเกิดขึ้นจริง ในคืนนั้นพินอคคิโอได้พบกับสองมือสังหารที่ต้องการปล้นชิงทรัพย์ เมื่อวิธีขู่ไม่ได้ผลพวกเขาจับพินอคคิโอแขวนคอ แต่เมื่อรุ่งสางมาเยือนพินอคคิโอก็ยังไม่ตายเนื่องจากว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ เป็นเพียงท่อนไม้ที่ถูกแกะสลักขึ้น มีเพียงวิธีเดียวที่จะทำให้เขาตายได้นั่นก็คือการเผา ไม่ใช่การทรมานเพราะถูกแขวนคอ เมื่อหมอกขาวในยามย่ำรุ่งลอยปรากฏ ความช่วยเหลือก็ถูกส่งมาเยือนแก่เด็กผู้หลงผิด พินอคคิโอถูกนำตัวส่งยังคฤหาสน์หลังเก่า ในนั้นเขาได้พบกับเด็กสาวที่มีเรือนร่างแม้กระทั่งเส้นผมเป็นสีขาวโพลน และแม่บ้านที่ร่างกายของเธอเป็นหอยทากยักษ์ เด็กสาวผู้นั้นแนะนำว่าตัวเธอคือนางฟ้าผู้วิเศษ เธอเอ่ยถามพินอคคิโอว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นมาอย่างไร เพื่อให้ความผิดนั้นถูกผลักไกลออกจากตัว พินอคคิโอไม่ได้เอ่ยความจริงกับนางฟ้า แต่เขากลับพูดบิดเบือนเรื่องราวทั้งหมด โกหกเพื่อให้ตัวเองนั้นดูน่าสงสารดูเป็นผู้ถูกกระทำ ซึ่งในขณะที่เขาเล่าเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆ จมูกที่ถูกแกะสลักมาจากท่อนไม้ ก็เริ่มงอกยาวไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าเขาจะหยุดพูดโกหก ซึ่งนางฟ้าก็รู้มาโดยตลอดว่า ตั้งแต่ประโยคแรกนั้นพินอคคิโอก็เริ่มโกหกแล้ว เมื่อสอนบทเรียนของการโกหกให้กับเด็กชายจากท่อนไม้ นางฟ้าจึงโดนบันดาลให้นกบินมาเจาะจมูกพินอคคิโอ จนมันหลุดกลับมาดังเดิม ในเช้าวันรุ่งขึ้นนางฟ้านำตัวพินอคคิโอไปปล่อยไว้ที่ชายป่า และย้ำเตือนให้เขาระวังและพึงระลึกไว้ ว่าตัวเขามีจุดหมายเดียวนั่นก็คือเดินทางกลับบ้าน แต่ในระหว่างทางพินอคคิโอก็เดินหลงเข้าไปในเมือง และได้พบกับเจ้าแมวและจิ้งจอกอีกครั้ง เมื่อพวกมันเห็นพินอคคิโอก็ใช้กลยุทธ์แบบเดิมๆ หลอกเขาเรื่องทุ่งปาฏิหาริย์ แม้จะถูกหลอกซ้ำหลอกซ้อน และรวมถึงเด็กชายไม่รู้ว่าทั้งคู่คือมือสังหารเมื่อสองคืนก่อนนี้ด้วย พินอคคิโอก็เลยเชื่อและเดินตามพวกเขาไป สองนักต้มตุ๋นออกอุบายให้พินอคคิโอทิ้งเหรียญทองคำทั้งสี่ไว้ปลูกฝังดิน และหลอกล่อให้เด็กน้อยไปหาน้ำมารดเพื่อให้ทองคำงอกเงย แต่เพียงพินอคคิโอเดินหายเข้าไปในพุ่มไม้ เจ้าแมวและจิ้งจอกก็เริ่มขุดขโมยเหรียญไปจนหมดเกลี้ยง และเมื่อพินอคคิโอเดินกลับมาถึงจุดที่ฝังเหรียญทองคำไว้ ก็ไม่พบกับเจ้าแมวและจิ้งจอกแล้ว เด็กน้อยเริ่มหวั่นใจและลองขุดเหรียญจากหลุมขึ้นมาดู ก็พบว่าในตอนนี้คำเตือนของจิ้งหรีดผู้หวังดีนั้นก็เป็นจริงขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเคราะห์ร้ายนั้นหมุนเวียนหวนคืนกลับมาสนองพินอคคิโอ เขาไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใคร ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยเขาได้ มีเพียงเขาเพียงคนเดียวที่จะต้องแบกรับผลของการไว้ใจคนผิด เขาเดินมุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆจนถึงหมู่บ้านที่เขาจากมา แต่ที่นั่นเขาก็ได้พบกับคำตอบว่า พ่อชราออกเดินทางตามหาเขาและหายไปจากหมู่บ้าน ไม่หวนคืนกลับมาอีกเลย พินอคคิโอได้รับคำแนะนำจากชายชราในหมู่บ้านว่า สถานที่ที่พ่อเขาไปจะต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามสมุทร แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะไกลจนไม่อาจหยั่งรู้ แต่พินอคคิโอก็ไม่กลัวเขาว่ายน้ำข้ามสมุทร จนสายคลื่นพัดพาให้ร่างไม้ของเขานอนหลับไหลเกยบนชายหาด พินอคคิโอได้รับความช่วยเหลือจากหญิงสาวปริศนาคนหนึ่ง และเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เด็กชายก็อยู่ในห้องณที่ใดที่หนึ่ง ในนั้นเขาได้พบกับแม่บ้านที่เป็นหอยทากอีกครั้ง และนางฟ้าที่ณตอนนี้เธอกลายเป็นสาวสะพรั่ง ด้วยความปรารถนาที่หุ่นไม้อยากจะกลายเป็นผู้ใหญ่เหมือนกับนางฟ้าบ้าง เขาจึงเอ่ยขอพร นางฟ้าจึงแนะนำว่าถ้าหากเขาอยากจะกลายเป็นมนุษย์ เขาต้องทำตัวให้ควรค่าแก่พรวิเศษ ซึ่งนั่นก็คือต้องเริ่มจากการไปเรียนหนังสือ ในเช้าวันรุ่งขึ้นพินอคคิโอไปที่โรงเรียนเขาก็ได้พบกับรูซินยาโนเด็กชายเกเรและขี้ขโมยเมื่อครั้งที่เขาถูกแม่บังคับให้มาโรงเรียนคาบแรกเขาก็แผลงฤทธิ์แกล้งครูประจำชั้นและชวนพินอคคิโอโดดเรียนซึ่งเจ้าหุ่นไม้ก็เหมือนครั้งก่อนๆที่เขามักจะเลือกทางเดินที่เหลวแหลเสมอๆเขาตื่นตาตื่นใจกับพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยของลูซินยาโนและนัดแนะกันว่าในวันรุ่งขึ้นจะไปขโมยของที่อื่นต่อ หลังจากที่กลับมาถึงที่บ้านนางฟ้าไม่อนุญาตให้เขาเข้าไปด้านในเพื่อเป็นการลงโทษในฐานะที่โกหกและโดดเรียนในคืนนั้นพินอคคิโอต้องนอนหนาวอยู่นอกบ้านและในเช้าวันรุ่งขึ้นแม่บ้านหอยทากก็ได้มาเตือนเขาว่าในวันนี้จะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่พินอคคิโอจะได้แก้ตัวหลังจากนั้นพินอคคิโอก็กลับไปเรียนหนังสืออีกครั้งและไม่ได้พบกับลูซินยาโนอีกเลยเขามีผลการเรียนที่ดีมากจนในคืนหนึ่งนางฟ้าเตรียมจัดงานเลี้ยงเพื่อมอบของขวัญสุดวิเศษที่เขาพึงปรารถนามาโดยตลอดในบ่ายวันนั้นพินอคคิโอจึงไปชวนเพื่อนอย่างลูซิยาโนให้มางานเลี้ยงในคืนนี้ แต่พินอคคิโอก็ได้พบกับเพื่อนรักที่เขากำลังวางแผนหนีออกจากบ้านลูซิยาโนเอ่ยชวนพินอคคิโอว่าเที่ยงคืนนี้จะมีรถเกวียนที่บรรทุกเด็กๆมารับระหว่างทางเด็กคนไหนเต็มใจที่จะขึ้นรถเกวียนคันนั้นก็จะไปสู่แดนที่มีแต่ความสนุกไม่รู้จักจบสิ้น ว่ากันว่าที่นั่นเต็มไปด้วยของเล่นที่สุดจินตนาการ พวกเขาจะสนุกสนานในตอนกลางวันและอิ่มหมีพีมันกับห้วงฝันในยามราตรี ซึ่งถามว่าพินอคคิโอได้ยินแบบนั้นถามว่าเขาไปไหมตอบเลยไม่ไปก็บ้าแล้วแม้ตัวพินอคคิโอจะรู้ดีว่าในคืนนี้เขาจะได้รับพรที่เขาปรารถนามาโดยตลอดแต่สุดท้ายเขาก็ขาดความยับยั้งชั่งใจหลงคำเชิญชวนของเด็กๆที่อยู่บนรถเกวียนเมื่อชายชราบังคับรถเกวียนที่ลากด้วยลาหลายสิบตัวไปจนถึงเมืองที่ว่ากันว่ามีแต่ของเล่น มันไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากจินตนาการของเด็กๆณเมืองของเล่นเด็กๆทุกคนรวมถึงพินอคคิโอเพลิดเพลินกับทุกอย่างที่พวกเขาปรารถนาไม่มีเสียงพ่อแม่คอยบ่นด่าไม่มีครูคอยยัดเยียดความรู้ทุกอย่างณเมืองของเล่นไร้ขอบเขตจะทำอะไรก็ทำได้ไม่มีใครห้ามปรามเมื่อเป็นดังนั้นแล้วทุกคนต่างย่อมรู้ดีว่ามีสัจธรรมอยู่ข้อหนึ่งที่เป็นจริงเสมอไม่เคยมีสิ่งใดในโลกที่จะได้มาโดยไร้ของล้ำค่าเป็นสิ่งตอบแทนเด็กๆทุกคนรวมถึงพินอคคิโอไม่รู้เลยว่าค่าตั๋วของสวนสนุกนี้นั้น พึงประสงค์สิ่งใดเป็นราคาจ่าย หลังจากที่ทุกคนหลับไหลในยามราตรีตื่นขึ้นมาอีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้นก็พบว่ามีบางสิ่งผิดปกติไปจากเดิมเมื่อเริ่มมีหูของรางอกออกมาแทนใบหูเดิมของพวกเขาและหลังจากนั้นเพียงไม่นานร่างกายของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปจากที่เดินสองขาก็ต้องกลายเป็นเดรัจฉานเดินสี่ขาแท้จริงแล้วราคาจ่ายนั้นหมายถึงพวกเขาจะถูกสาปให้กลายเป็นลาไม่รอดแม้กระทั่งพินอคคิโอที่โดยเนื้อแท้แล้วเขาเป็นเพียงท่อนไม้ หลังจากนั้นชายชรานำลาทั้งหมดไปขายทอดตลาด พินอคกิโอถูกซื้อไปโดยหัวหน้าคณะละครสัตว์ แต่ระหว่างทำการแสดงลาพินอคกิโอก็เกิดอุบัติเหตุถูกไฟไหม้ขาจนเขาพิการ ซึ่งในระหว่างนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดก็อยู่ภายใต้สายตาของนางฟ้า แม้ว่าเธอจะสงสารและเวทนาเขา แต่เพื่อสอนบทเรียนครั้งใหญ่ให้กับเด็กชายผู้ถูกแกะสลักจากท่อนไม้ เธอต้องยอมทนดู เพื่อให้เขาเรียนรู้กับความรู้สึกเจ็บปวดจากความไม่ยับยั้งชั่งใจ และเลือกคบเพื่อนผิด เมื่อเจ้าของคณะละครสัตว์เห็นว่าลาพิการไม่สามารถทำการแสดงได้ เพื่อให้คุ้มกับค่าเงินที่จ่าย เขาจับลาไปถ่วงน้ำเพื่อให้มันตายและจะถลกหนังเพื่อเอามาทำเป็นกลอง เมื่อได้สอนบทเรียนราคาแพงให้กับพินอคกิโอ นางฟ้าจึงร่ายเวทคืนร่างให้กับเขา พินอคกิโอลอยตามกระแสคลื่นไปไกล จนถูกฉลามยักษ์ตัวหนึ่งเขมือบลงไปในท้อง ในนั้นเขาได้พบกับปลาทูน่าที่พูดได้ และแสงไฟที่ส่องสว่างอยู่เกือบกลางท้องของปลาฉลาม และเมื่อพินอคกิโอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เขาก็ได้พบกับสิ่งที่เขาตามหามานานมาก นั่นก็คือ พ่อผู้ชราช่างไม้ที่แกะสลักสร้างแขนขาให้ท่อนไม้เก่าๆจนสมบูรณ์ ทั้งสองเข้าโผกอดกันด้วยความคะนึงหา เมื่อโลกภายนอกนั้นโหดร้ายเกินกว่าที่เจเปโตจะรับได้ บนแผ่นดินใหญ่นั้นเขาขาดแคลนอาหารไม่เคยได้กินของดีๆ เสื้อผ้าก็เก่าผุพังมีแค่ที่ซุกหัวนอนไปวันๆก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว ซึ่งแตกต่างจากในท้องฉลาม ในทุกๆวันมันจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้า มีปลามากมายหลากหลายขนาดทะลักเข้ามาในปากของมัน ช่างไม้ชราก็พลอยได้รับผลดีนั้นไปด้วย เขาเก็บปลาที่เจ้าฉลามกินเอามาประทังชีวิต ซึ่งมันก็ดีกว่าการที่เขาต้องอดๆอยากๆอยู่บนแผ่นดินใหญ่ ณ ตอนนี้ความคิดของเขาเปลี่ยนไป เขาไม่อยากออกไปจากท้องฉลาม และเชื้อเชิญให้พินอคกิโออยู่กับเขาในนี้ไปตลอด แต่พินอคกิโอก็ได้บอกกับพ่อว่า พ่อจ๋าเราอยู่ในนี้ไม่ได้หรอกนะ มันไม่ใช่ที่ที่เราควรอยู่ แม้ในครั้งแรกเจเปโตจะไม่อยากออกไป แต่เพราะคำอ้อนวอนของลูกชายเขาจึงยอมทำ ทั้งสองหนีออกจากปากของฉลามในตอนที่มันหลับ แม้พินอคกิโอจะถูกสร้างขึ้นมาจากท่อนไม้ แต่เขาก็มีขนาดตัวที่เล็กเกินไป เกินกว่าที่จะพยุงตัวให้ลอยได้ เพราะไหนจะต้องคอยแบกพ่อผู้ชราอีก แต่ในขณะที่เขากำลังจะจมความช่วยเหลือก็ปรากฏ เมื่อเจ้าปลาทูน่าที่อยู่ในท้องของฉลามก็ใช้โอกาสเดียวกับพินอคกิโอหนีออกมา มันช่วยพยุงร่างของทั้งสองและพากลับไปถึงชายฝั่ง พินอคกิโอจูบไปที่หน้าผากของมันเพื่อเป็นการขอบคุณและบอกลา เจ้าปลาทูน่าซาบซึ้งใจ เพราะตลอดชีวิตที่มันเกิดมาเป็นปลาในมหาสมุทรไม่เคยมีมนุษย์คนไหนจูบไปที่หัวของมันเลย หลังจากนั้นทั้งสองเดินไปเรื่อยๆปล่อยให้ชะตากรรมนั้นนำทาง จนได้พบกับบ้านที่ผุพังแต่ก็พอให้หลบแดดหลบฝนได้ พินอคกิโอได้เห็นว่าร่างกายของพ่อเขาเริ่มทรุดโทรมลงไปทุกที เขาเดินเข้าไปในหมู่บ้านและได้พบกับชายเลี้ยงแกะ ในครั้งแรกเขาอ้อนวอนต่อชายเลี้ยงแกะว่า ขอนมสักถังหนึ่งให้พ่อเขาดื่มได้ไหม แม้จะสงสารเพียงใด แต่ชายเลี้ยงแกะก็ต้องการสิ่งตอบแทนจากพินอคคิโอ เขาจึงเสนอให้พินอคคิโอทำงานเพื่อแลกนมแกะ หลังจากนั้นในทุกๆวันพินอคคิโอก็มาทำงานกับคนเลี้ยงแกะ จากค่าตอบแทนที่เคยเป็นนมก็เปลี่ยนเป็นเหรียญเงิน ที่พินอคคิโอจะสามารถจับจ่ายซื้อของตามความจำเป็น จนวันหนึ่งชะตากรรมก็ทำให้เขาได้พบกับเจ้าจิ้งจอกและแมวอีกครั้ง สองนักต้มตุ๋นแสนเจ้าเล่ห์เพทุบายก็ใช้กลยุทธ์เดิมๆในการล่อลวงพินอคคิโอ แต่ในครั้งนี้มันไม่สำเร็จ พินอคคิโอจะไม่กลับเข้าไปอยู่ในวังวนแห่งการหลอกลวงเดิมๆ เขานำเงินที่ได้จากการรับจ้างกลับไปบ้านหาพ่อผู้ชรา เมื่อเห็นว่าพินอคคิโอได้เติบโตขึ้น ได้เรียนรู้สิ่งถูกผิดจากประสบการณ์ที่เคยผ่านมา ในวันหนึ่งเขาได้พบกับนางฟ้าชุดขาวอีกครั้ง เธอมอบพรสุดวิเศษที่พินอคคิโอปรารถนามาโดยตลอด เขาเหมือนหลุดเข้าไปในห้วงฝันแล้วตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พินอคคิโอได้กลายร่างเป็นมนุษย์ เขาจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆและดูแลพ่อที่ชรา เขาจะได้ใช้ชีวิตเหมือนกับมนุษย์ปกติทั่วไป เติบโตเจริญวัยไปตามอายุไข และในวันหนึ่งเขาจะจากโลกนี้ไป ตามวิถีทางเดิมของมนุษย์ที่ชะตากรรมนั้นสรรสร้าง สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า Pinocchio เป็นหนังในปีที่เราไม่แน่ใจนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันอยู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันสิบเก้า กันแน่ แต่เราคิดว่ามันน่าจะอยู่ในช่วงปี สองพันสิบเก้า มากกว่านะ เหมือนประมาณว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังสัญชาติอิตาลี แล้วปีฉายอาจจะไม่ตรงกับเวลาฉายในต่างประเทศสักเท่าไหร่ หนังเรื่องนี้ก็เป็นแบบฉบับเดิมเลย ตามนิทานที่เราเคยได้ยินกันมา อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย เสนอแนวคิดหลากหลายแบบ อย่างที่เรารู้กันว่านิทาน Pinocchio เนี่ยเป็นนิทานสุดคลาสสิกที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันถูกเขียนออกมาดีอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้ามันดีมากๆการที่จะถูกเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะทำได้ค่อนข้างยาก อาจจะเป็นการเสริมเติมแต่งเข้าไปเหมือนกับภาพยนตร์เรื่องนี้ อย่างที่หลายๆคนรู้กันว่านิทาน Pinocchio เนี่ยเป็นนิทานที่สอนใจเด็ก ไม่ให้โกหกให้เชื่อฟังผู้ใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนิทานเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้เกี่ยวกับคติสอนใจเรื่องการโกหก แต่ในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็แสดงให้เราได้เห็นว่าการโกหกเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบ แม้ว่าจะมีแพทเทิร์นแบบเดิมๆ แต่การโกหกก็จะเปลี่ยนไปตามจุดประสงค์ของผู้ที่ได้กระทำ ยกตัวอย่างเช่นการบิดเบือนความจริง หรือการแต่งเติมเรื่องของตัวเองให้ผู้อื่นฟังแล้วรู้สึกดี หรือเป็นการโกหกอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าการโกหกขาว ซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะไม่รู้ว่าการโกหกขาวเนี่ยหมายถึงอะไร การโกหกขาวเนี่ยจะหมายถึงการที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องโกหกเพื่อไม่ให้ทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น ซึ่งในหนังเรื่องนี้เขาจะแสดงให้เราเห็นว่ามีการโกหกรูปแบบไหนบ้าง ในคลิปนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้เอาทุกฉากทุกตอนมาเล่าหมดนะคะ มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เรารู้สึกว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่รู้สึกปะติดปะต่อสักเท่าไหร่แล้วก็ค่อนข้างที่จะงง แม้ว่าจะเข้าใจความหมายของฉากนั้น ในภาพยนตร์ฉบับเต็มเนี่ยจะมีอยู่ฉากหนึ่งนั่นก็คือตอนที่หุ่นไม้เนี่ยเข้าไปที่ศาลเพื่อร้องขอความยุติธรรม จากผู้พิพากษาที่เป็นลิงชิมแปนซี เนื่องจากเพราะว่าเขาเนี่ยถูกสองนักต้มตุ๋นขโมยเหรียญทองไป ในช่วงนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยประติดประต่อสักเท่าไหร่ แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องใส่ฉากนั้นเข้ามาในหนังด้วย มันรู้สึกเหมือนแบบ ตัดช่วงตัดตอนเกินไปอ่ะเราก็เลยไม่เอามาเล่าในเนื้อเรื่องนี้นะคะ ขอเสริมเกร็ดความรู้นิดนึงนะคะ นั่นก็คือในหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ผู้ที่แสดงเป็นเจเปโตหรือว่าช่างไม้ชราเนี่ยนักแสดงท่านนี้นะคะเขาชื่อว่าโรเบโตเบนิญีนักแสดงท่านนี้นะคะ เวลาที่เขาสวมบทเป็นพ่อเนี่ยมันจะดูเป็นพ่อเป็นพ่อมากๆ ซึ่งบทบาทในลักษณะนี้เนี่ยทำให้เขาคว้ารางวัลออสการ์มาแล้วหนึ่งรางวัล ในสาขานักแสดงนำชายจากเรื่อง Life is Beautiful แต่ความพีคเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น แม้ว่าภาพยนตร์พินอคกิโอในฉบับนี้เขาจะได้รับบทเป็นพ่อ แต่เมื่อย้อนกลับไปในปี สองพันสอง เนี่ยโรเบโตเนี่ยเคยรับบทเป็นพินอคกิโอมาก่อน แต่พินอคกิโอในฉบับปี สองพันสอง เนี่ยเป็นฉบับที่ไม่ค่อยดีมากเรียกได้ว่าแป๊กเลย ซึ่งหนึ่งในเหตุผลนั้นก็เป็นเพราะว่าโรเบโตเนี่ยเขาดันไปรับบทเป็นพินอคกิโอ ถ้าเราจำไม่ผิดนะเหมือนว่าเขาจะกำกับการแสดงหนังเรื่องนั้นด้วย ในภาพจำของเราเนี่ยพินอคกิโอส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่ไร้เดียงสา แล้วก็มีการสร้างเรื่องราววุ่นวายมากมายต่างๆ แต่โรเบโตเนี่ยกลับไปรับบทเป็นพินอคกิโอในวัยที่เขาจะ ห้าสิบ แล้ว มันก็เลยเหมือนเป็นพินอคกิโอที่เป็นชายวัยกลางคน แล้วสมองเป็นเด็กชอบแต่งตัวเป็นตุ๊กตา character มันก็จะเพี้ยนๆหน่อยๆออกแนวดูหลอนๆนิดๆ ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่พินอคกิโอในฉบับปี สองพันสอง เนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีชื่อเสียงโด่งดังในทางที่ดีมากนัก สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครเนี่ยที่ไม่เข้าใจบทพูดของเราเลย ไม่เข้าใจเนื้อเรื่องต่างๆที่เราเล่าไปเนี่ย เราแนะนำให้ย้อนกลับไปดูภาพยนตร์ฉบับเต็มนะคะ ในตัวภาพยนตร์เนี่ยจะมีอรรถรสมากมายหลากหลายอารมณ์ ให้ผู้ชมได้ซึมซับและก็ได้แง่คิดต่างๆมากมาย ซึ่งเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอนนะคะว่า มันต้องสนุกกว่าคลิปที่คุณกำลังดูอยู่ณขณะนี้หลายเท่าทวีคูณ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไป อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ถ้าทุกคนไม่กดเนี่ยเราจะหายไปเลยนะคะ ทุกคนต้องกดด้วยเวลาที่เราอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนในสมาร์ทโฟนของทุกคนนะคะ และเรามี TikTok แล้วนะ ชื่อเหมือนกับช่อง YouTube เลย ลองกดเข้าไปติดตามกันดูนะคะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเรา ขอบคุณมากค่ะ